โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม SMASH LEGENDS นะครับผมมาอันนี้เราก็อยู่กับตัวละครคุณนายเลสอะไรวะ เลทิสนะครับผมคุณนายเลทิสนะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมว่าน้องจะเป็นแบบไหนนะโอเค น้องก็จะเป็นสายเวทนะครับผมเป็นเวทแหละเวทแหละไม่ใช่เวทกายภาพแต่เป็นเวทนะครับผมคือ skill น้อง จะเป็นแนวปล่อยพลังทั้งหมดนะครับผมเป็นคือน้องเป็นแม่มดอะเนาะโอเคเดี๋ยว skill การโจมตีปกติก็จะเป็นประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บ
Let's have some fun.
น้องคือไม่ได้ตีไกลแบบว่าแบบตัวยิงปืนอะไรขนาดนั้นนะผมแต่คือตีใกล้ใน
Yeah, it's bothersome.
คือไม่ใช่น้องไม่ได้ตีใกล้แต่ตีไกลในแค่ระยะหนึ่งเฉยๆนะผมประมาณนี้
Let's have some fun.
คือน่าจะห่างกันประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ห่างกันแค่ช่องนี้นะไม่รู้จะตีโดนห่างกันประมาณนี้นะครับผม
Yep.
ปึ๊บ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 
Let's play.
ก็คือจะประมาณนี้โอเคส่วน skill passive ของน้องก็คือเป็น skill การปล่อย
Is this enough?
เหมือนปล่อยเวทมนต์ประมาณนี้นะผมเหมือนปล่อยลูกเวทออก ไป
I'll show you.
ประมาณนี้นะผมเรากดค้างน้องจะตีไกล มากๆเลย
Is this enough?
ประมาณนี้ ส่วนนั้น skill ulti เห็นไหมมันจะมีหลอดเกจอยู่เนาะคือ skill ulti ตรงเนี้ยคือมันจะเป็นประมาณนี้
What will you do?
พอเราปล่อยไปประมาณนี้นะครับผมก็คือก็จะเด้ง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 กลับskill ulti จะคล้ายๆ จะใช้ เกจกา
I'll show you.
รรับเห็นไหมเห็นไหมพอเรารับมาหนึ่งดวงปุ๊บ skill หนึ่งที่เรา skill แรกเราใช้ไปปุ๊บถ้ามันย้อนกลับมา ulti มันก็จะมีกอดเกจพลังให้ประมาณนี้ผมอย่างสามดอกปุ๊บก็จะเป็นประมาณนี้
Is this enough?
ประมาณนี้ครับผมปุ๊บเราก็เก็บเห็นไหมได้ ulti ละ ก็ คือพูดง่ายๆถ้าเราอยากใช้
You're like a gnat.
ulti บ่อยๆปุ๊บเรา ก็ใช้ skill passive เยอะๆนะผมแล้วก็คอยเก็บประมาณนี้เห็นไหมพอเก็บครบหมดปุ๊บก็คือได้เลยนะเนี่ยปล่อยปุ๊บ
What a bother. How far can you go?
ปึ๊บ น้องเป็นตัวป่วนและเป็นตัวที่ แบบ
I'll show you.
เป็นตัวเวทที่ถือว่าได้เลยนะครับผมโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะผม let's go มาโอเคครับผม เดี๋ยวเราก็จัดไปเลยนะครับผมมาบวกบวกหมดยืดที่แดมเดิมปึ๊บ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 
Yeah, disappear. Let's play.
โอ้โหแม่งเกลียดอีคอน
Yeah, let's have some fun.
อีคอน อีกแล้วอีคอนตั้งแต่ EP ที่แล้วมึงทำกูมากูมั่วหมดแล้วกูมั่วหมดแล้วมา
It's trivial.
มาสวย สวยสวย
Yeah, let's have some fun.
อยู่ไว้
Yep.
มาอีคอน
Let's play.
อีคอน
Disappear.
อีคอนอีกแล้ว
Yeah, yep.
กูขออีคอนเนี่ย
Disappear.
อีคอนเนี่ย
Are you
อีคอนเนี่ ย
Let's have some fun. Is this enough?
เฮ้ยจะตายจะตาย เฮีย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 จะตาย เอากูจะตาย เดี๋ยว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 แป๊บนึงท่านผู้ชมปึ๊บโดดมาปึ๊บปึ๊บเควียงเควียง
It's trivial. You're gonna be like that.
มึนอะไร วะกูเนี่ยตัวกูเนี่ย
Yeah,
อีคอนอีคอนอีคอน
let's play.
คอน
Yeah,
เออ
you're annoying.
เออ
Yep.
เออเอออีคอนอีคอนอีคอน
It's true.
เออ
What will this how it ends?
เออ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  แม่งไม่ได้อะไรเลยกู
Now, shall we continue in the laboratory?
อีคอน
Yeah.
What a bother.
เออ แม่งเอ้ยไม่โดน
Let's play.
เฮ้ย สวยเลยกูอย่างนี้งูเองจะฆ่ากูนะจะฆ่าคนนะบางทีกูเอาเลือด กูไม่โง่หรอกคือกูเอาเลือดไง น้องจะเดินช้ามากผมจะอืดอาด แต่ก็แรง
Let's have some fun.
นะครับผมแลกกับความแรงของเขาปึ๊บปึ๊บ
Let's play. You'll regret it.
อีคอน
Ah.
อีคอนโอ้โห
I need to take a short break.
เดี๋ยวค่อยคิวกูอีคอน มึงอยู่ไหนกูฆ่ามึง มา
Is this enough? Are you? You're emotional.
โอ้โห โอ้โห
That's rude. You're quite something.
อื ม
Yeah, let's have some fun.
อืม อืมอืม
You're like a gnat.
อืม อืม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 
Is this how it is?
อยู่ไปสิอีคอน
That's painful.
อีคอนอีกแล้ว
Ow. What a bother.
อีคอนอีคอน
Disappear.
เดี๋ยวกูขออีเนี่ยอีเนี่ยกูขออีนี่กูขอ
It's trivial. Is this how it ends?
อืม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 
Now, shall we continue in the laboratory?
อืม มึงแอนตี้อะไรมึงแอนตี้อะไร
Satisfied? Yep.
อืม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 
Disappear.
อืมอืมอืม
That's rude.
อื
You'll regret it.
มอื ม มา
You're emotional.
เฮ้ย เอาเลือดก่อน ได้ ได้เฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมเราจะแพ้เอาวะ
What will you do?
อืมอืม
Disappear.
ต้นตีนละเหลือ60 วิ
You're quite something.
เอออื
I'll show you.
ม อืม
Let's play.
โอ้โหเพื่อนไปไหนกันหมดแล้ว
What a bother.
เออ
Ow.
ฮู้ คุย
That was unexpected.
แพ้วะตาแรกอะ ตาแรกจะแพ้จริงดิ แพ้ตาแรก
It hurts.
ไอ้เหี้ย ไอ้ สัตว์เอ้ยเออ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 
Let's have some fun.
แม่งเอ้ยฮู้ เนี่ยเบื่ออย่างเลยครับผม นะฮะหัวร้อนอีกแล้ว อ่ะไปลุยกันเกมต่อไปครับ มา ลุย มาตานี้ตาแรกกูแพ้ตานี้กูจะไม่แพ้
Disappear.
อีคอนอีคอนอีกแล้ว
Satisfied?
อืม อื
Is this enough?
มอืม
Let's have some fun.
สวย สวยสวย
Disappear.
อืมอืม
Yeah,
อ๋อค้อนฝั่งเรา
bothersome.
อืม อะไร
I'll
อะไร อะไร อะไร
Let's play.
อะไร อืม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  ไม่มีผมเลย
Is this how it ends?
เออได้ตัวนึงวะ เออ เฮ้อเฮ้อเฮ้อหืม
Let's have some. You're like a gnat.
หืม เอาไม่โดนอะไรเลยแอนเตียโว้ยเอ้ย
Let's play.
โอ้โห
That was unexpected.
อีกันไก ได้อีกันไก มึงอยู่ไหนอีกันไก
That's ouch! It's annoying. Yeah.
อีเฮียอีเฮียอีเฮียเออ
Disappear. Let's play.
โอ้เพื่อนล้านทิพหายเลยผมบอกเลย
It hurts. Yeah.
เออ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 
Disappear. Are you
เอ้ย
disappear?
อะไรแล้วเนี่ยเออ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 
It's trivial.
หืม
How far can you go?
อื มอืมอืมอืมเอ
Now, is this how it ends?
อคิวไป ชนะโอ้โห ไอแมว MVP วะ
Still as good as new.
เออ โอเคครับเดี๋ยวไปด่านต่อไปกันเลย
Let's wrap it up.
มาครับผม มา โอเค รุยไฟ มาไฟแล้วไฟแล้วบวกโอ้โห
It's annoying. Disappear.
เชียเชียเชีย
It's bothersome.
เชียเชียเชียคือชูดชูดชูดกูชูด
It's trivial.
แหม่เสือกเนาะเสือกแท้ๆ
Satisfied? It's annoying. Yeah.
เสือก
That you'll how's that?
เอ้าอะไรของกูวะกด skill
Ow. Ah. You see.
โอ้โห
Yeah.
เออ เออ
Satisfied?
เออ กระเด็นไปอีเหี้ย
Bothersome.
เออเออ
Yeah, that you'll regret.
แม่แม่ไอ้เหี้ยนี่นี่เฮ้อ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 หืม
It's annoying. Let's play.
หืม
Yeah.
หืมหืมหืม
Disappear.
หืมหืม หืมหืม
Let's have some fun.
solo queue โอ้โห
You're emotional.
เฮ้ย
I should take note.
อะไรอะ เกิดอะไรขึ้นวะ อะไรอะ กดกระโดดไม่ได้
I want to research this.
แม่งเอ้ย
Yeah. Let's play.
อะไรนักหนากับกู
It's trivial.
มึงมาเลยมึงมาเลย มึงมาเลย
Yeah, let's have some fun.
มึงมาเลย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เออ
You're like a gnat.
ปล่อยเลยกูโดนใครไหมนั่นแหละสวยอีควาย
What? You're emotional.
ตายไปมึงโง่
This how it ends.
โดนตีกู
Are you Rebecca? I'll show you.
โอ้ เป็นกบเลยเฮีย แล้วเป็นนานด้วยนะ
Disappear.
คือถ้ามึงไม่มาอยู่เนี่ยมัน
Yeah, let's play.
กูก็ไม่เข้าใจว่ะ
Satisfied? Ah,
โอ
you'll regret it.
้
Disappear.
เออ
It's trivial.
มามา
Run away.
มา มาเฮ้ยปล่อยแอนตี้ผิดเออ
Yeah, it's bothersome.
สวยเอามันเอามัน เอามันเอามันเอามัน
Let's have some fun. Are you satisfied with the research result?
เฮียมันได้ 3 แล้ว โอ้ทีมเรายังไม่ได้อะไรเลย
Satisfied?
โอ้แพ้แล้วครับท่านผู้ชม
Disappear. Yeah.
อีแกะอีแกะอีแก้ว
It's annoying. Yep. Now,
เออ
shall we continue in the laboratory?
กูไม่ให้หรอก แพ้แล้วท่านผู้ชม แพ้แล้ว เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยครับแพ้
Kneel before the Witch Queen!
แต่เจอกูฆ่านะอีตัว MVP เนี่ย ขอด่าหน่อยเถอะ เอา โอเค เดี๋ยวเราลองไปเล่นโหมดอื่นดูนะครับผม
Well, shall we begin?
มา ครับ ตอนนี้เรามาเล่นแบบโหมด Deathmatch นะครับผม นะผมเนี่ย ทีม Deathmatch ไปลุย มา Deathmatch บวกกันละหำอย่างเดียว
That's pain. It's annoying. Disappear.
โอ้โห อีคอน
Yeah.
อีคอน อีเหี้ย
Bothersome. Let's have some fun. What a bother.
เฮ้อ โอ้มึน กูเอาเลือด กูเอาเลือดกูเอาเลือดอะไร
I'll show you. It's trivial.
อะไรจะเอากู
Let's play.
จะเอากูนะนั่นแหละสวยลูก สวยลูกแมวสวยลูก
Bothersome.
สวยจ้าลูก สวยลูกคอน อีคอน
Disappear.
โอ้โหแมวมึงก็ลาดเลยอ่ะ มึ
It's trivial.
งไม่มีปัญญาคิวเองเหรอวะ
You're quite self-satisfied.
ได้อีเหี้ย หืม
Run away.
หืม
You're quite something.
หืม กระเด็นไป
Bothersome. How far can you go?
เอา อะไรของกูเนี่ย
Is this enough? Disappear. Is this how it ends?
สวย ได้ตัวหนึ่งแล้วกันกูอย่างน้อย มา
Let's have some fun.
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
I'll show you. It's trivial.
อ้าว อ้าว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 
Yep.
อ้าวอ้าว
Let's play. Ow.
อีเหี้ย
What will you do?
เออ เออเออ เออเออ
Is this enough?
เออ
It hurts.
เออ เออ เออ
It hurts.
เออกูเอาเลือดก่อนกูเอาเลือด
Yeah.
จะแดนมาเอาเลือดเดี๋ยวมึง
Disappear. Is this how it ends?
ล่วงไปจะแดนมาเอาเลือด หารู้ไหม
Let's have some fun.
เอาอีนี่อี
You're gonna... It's annoying.
หวยเอ้ยติดอะไรวะ
Let's play.
มึงจะเอาอะไรกับกู
You're like a gnat.
เอา
You'll regret disappear.
เฮีย ปล่อยแอนตี้ไม่โดนใครเลยเหรอวะ
Ouch.
เฮ้ย กูเอาเลือด
Yeah, it's trivial.
สวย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 
But is this how it ends?
อีกตัวหนึ่งมา มามามา
Let's have some fun.
มาสวยชนะโอ้โห MVP ครับผม
Did you think you could stop me?
เอ้ย เอาว่าเดี๋ยวขอ deathmatch อีกตาหนึ่งแม่งมัน น้องอันนี้มันจริงโอเคครับผมอ่ะไปลุยกันต่อ
Wrap it up.
มาแล้วครับ มา ทีม deathmatch โอเคไปลุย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 
Yep, let's have some fun.
โป๊ก โป๊กโป๊กโป๊ก โป๊ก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 
Let's play.
เดี๋ยวเดี๋ยวโป๊ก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 
It's bothersome. Ah, yeah, let's have some fun.
มาดิ มาดิ มาดิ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 
You're quite something.
มาดิเฮียอะไรเนี่ย
Let's play.
That's painful. It hurts.
มันเป็น deathmatch
Ah, I'll show you.
นะเนี่ย
Disappear. Run away.
เอา ปล่อย ulti อะไรของกูวะ มึงเคลียร์
It's trivial.
เออ
Yep.
เดี๋ยวกูเจอตัวยิงฟรีวะท่านผู้
Disappear.
ชม
Are you satisfied with the research results?
กูหลบก่อนสวย สวย เอา
It's trivial.
พี่หุ่นยนต์พี่หุ่น ยนต์
Are you satisfied? You see. Disappear.
เดี๋ยว display อีเหี้ย
Yeah,
เออเออเออ
let's play.
เออ
It's annoying.
เฮ้ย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 
Satisfied?
เฮ้ยเออเออเออคิวไป
Disappear. Is this how it ends?
เฮ้ย เว้ยไอ้เหี้ยนี่กูแค้นเลยกูเลงมึงไว้เลยมึงเจอกูแน่ มึงเจอกูแน่
It got a little more interesting.
มึง
Yeah.
กูขอไอ้เหี้ยเนี่ยกูขอ เอ้า หวยเอ้ยเป็นกบไอ้เหี้ยอู้ อะไรวะ
Ow!
ไหนไอสัตว์ไหนเสกกูเป็นกบอะ
Disappear. It's trivial.
ฮะมึงเหรอมึงเหรอมึงเหรอ
Stop it.
มีมึงคนเดียว
Your emotion, it hurts.
เฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮ้ยจะตาย
Yeah, you're quite so satisfied.
เออ
Disappear.
สวยเลยเงี้ยสวยสวย
It's trivial.
สวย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 
Ah, thanks to you,
เสกกูเป็นกบก็ตายไป
I obtained rare.
ไอ้เฮียเอ้ยไอสัตว์สองตัวนี้ไอ้เฮียนี่แกไอ้ควายยักษ์เนี่ยมึงเจอกู
It's good
มึงคิดว่ามึงใหญ่เหรอฮะ มึงคิดว่ามึงใหญ่เหรอเออคิวไป
Yeah,
เออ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 
let's play.
มา
That's you're emotional.
เฮ้ย โดนตีวะ มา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 ตึง วะ
That's pain. Yep.
ตอนนี้ตึง จัดเลยวะ
You're going to be satisfied.
มามาไอ้เหี้ยเออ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 
Let's play. Yeah,
เออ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 
disappear. Ow,
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
you'll regret it.
แม่งเอ้ย ยันตีแม่งไปเลย
Run away. Yeah, ouch. It's annoying.
เอ้า ยันตีไม่โดนอะไรวะ เออ
I'll show you.
เออเออเอ
Let's play.
อ ชนะโอ้โห ใคร MVP ผม MVP อีกแล้วอ่ะ
Did you think you could stop me?
เอ อ อ่ะโอเคครับผม นะครับผมอ่ะโอเคครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยครับผมเอาไว้เจอกัน EP หน้าครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย